อุ้ย
ตรงนั้นมีเครื่องนวดเท้าปะ
มี มันเล่นคนเดียวได้ด้วยเหรอเกมนั้น
ได้ดิ เป็นด่าน adventure เลย
กำลังมันเลย
คือตอนนี้ทุกคนทำไว้ประมาณเหรียญเงินบอกไปทำเหรียญทองให้ เปล่า ไม่ใช่ พี่แนนกินน้ำนะ
ความรักพังทลาย วายเบียว ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ยขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า ขอมามอบไว้ที่เธอผู้เดียว แล้ว
น้องเล็กละอะไรอ่ะเลข61คืออะไร
มันตกไปใบนึง
ฮะ
พออิดมันตกไปใบนึงมั้ง อันไหนเหรอ
น้องเล็กละ
อ่านไม่ออก
อ๋อสเปคอ่านเป็นเลขหกเดี๋ยวก่อนนะสเปคไม่ได้เขียนอย่างนี้นะ
ไม่รู้มั่ว
สอเสือแล้วก็สระเอปอปาแล้วก็เลข
เขาเขียนผิดได้ปะ
แล้วแรกเสปกหนุ่มคือ
<laughs> อ่านว่าอะไรนะ
เสปก
จ้ะ
สเปคมันไม่ได้เขียนอย่างนี้
ที่รัก สเปคมันอาจจะเขียนคล้ายๆสเต็กนะ
<laughs> ไม่สอเสือมันต้องอยู่ข้างนอกลูกสเปคหนุ่มเสียงทุ้ม ตอนพูด
วะ
เรตติ้งกระฉูดเวลาร้องอย่าลืมร้อง ใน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 
เย่เสร็จแล้ว คือข้างนอกถามว่ามันอะไรขนาดนั้น มันมากจริง เอาสิ มันเปลี่ยนเพลงได้เรื่อยๆเลยเนาะเพลินตรงนั้น ใจสักครั้ง แล้วไม่เสียใจกอดไว้ทั้งน้ำตาก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้
ได้ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ทำไมมันต้องเลอะข้างบน เจ็บมันนะ save เสียงบ้างไหมยังไง
อ่ะ
น้ำตา แอว เออ ขาดมือเวน
นี่ร้องมาเป็นชั่วโมงแล้วปะเนี่ย
อืม
ไหน อร่อยแล้วตอนแรกเราก็ไม่ลอง เอาผ้าห่มมานี่ โอ้ตายขอโทษลูก